Give it to me like.
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Shamil Samila อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มาพูดคุยนะคะทุกคนตอนนี้ยังไม่อาบน้ำเลยค่ะทุกคน ใส่เสื้อเยอะมากสองชั้นนะคะ ทุกคนร้อนๆแบบมีสองชั้นค่ะทุกคน เดี๋ยวเราเปิดไฟกันแม่ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นอะไรอะเครื่องไล่ยุงนะคะ แต่มันจะมีสีอะทุกคนจะมีสีฟ้านะคะ ซึ่งเราจะเปิดแค่ไฟค่ะทุกคนยุงก็น่าจะไล่ไม่ไปนะคะทุกคนไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่าอะทุกคน เห็นปะสีฟ้าฟ้ามันไม่เห็นมันเห็นแค่ข้างล่างนี้ โอเคไม่เป็นไรนะคะทุกคน เมื่อวานก็ทำอาหารค่ะทุกคน ดูสภาพมือค่ะทุกคนทำอาหารใช่ปะแล้วก็จะแกะปลากระป๋องใช่ปะเพื่อจะมาทำอาหาร แล้วก็ฝาของมันใช่ปะทุกคน เราดึงปุ๊บฝาของมันมันก็โดนมือค่ะทุกคน ซึ่งเราไม่ระวังเองค่ะทุกคนดูค่ะ <laughs> ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ตรงนี้อย่าจะทายานะคะ เดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนละกัน <laughs> ยังไม่อาบน้ำเลยดูหน้าหำมันหมด ไม่ใส่แป้งค่ะทุกคนหน้ามันมากแวบ <laughs> ใส่เอฟเฟกต์เอง โอเค เดี๋ยวเราก็จะมาแต่งหน้านิดนึงนะคะทุกคน เพื่อหน้าโทรมของเราจะได้หายนะคะทุกคน เดี๋ยวแต่งหน้านิดนึงเบาๆที่จริงถ้าอยู่บ้านจริงๆนะคะ ทุกคนไม่แต่งหน้าเลย วันๆก็คืออยู่แต่ในบ้านค่ะ ไม่ได้ไปไหนเลย ครีมก็ซื้อเดือนละครั้ง <laughs> 2-3 เดือนครั้งค่ะทุกคน เอ๊ะ2 เดือนครั้ง3 เดือนครั้งประมาณนี้ค่ะทุกคน แล้วแต่เลยค่ะ ถ้าอยู่บ้านจริงๆก็คือ มีนะคะ3 เดือนครั้งค่ะทุกคนซื้อ เราจะถ่ายคลิปแบบนี้ถึงจะแต่งนะคะ จะออกไปไหนคือแต่งค่ะ แต่งนิดเดียวค่ะ เปลืองค่ะทุกคน <laughs> เดี๋ยวใส่ลิปนิดนึงนะคะ เพื่อความ <gasps> เยอะมากหรือเปล่า อันนี้เดี๋ยวเราก็เก็บนะคะทุกคน เก็บเก็บเก็บทีละ คิดว่าวันนี้ช้ามากนะคะทุกคน เราอาบน้ำช้ามาก ผมก็เปียกอีกด้วย โอ้ย ทั้ง โอเค ใจเย็น ต้องใจเย็นค่ะทุกคน ขออภัยด้วยนะคะ พูดอาจจะไม่รู้เรื่องนิดนึงนะคะทุกคน เพราะไม่ได้ทำคลิปนานมาก คิดว่านานนะคะทุกคน สัปดาห์หนึ่งคิดว่านานอยู่นะคะ เดี๋ยวเก็บเครื่องให้เรียบร้อยนะคะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นทิชชู่อะไร เดี๋ยวจะเก็บให้เรียบร้อยก่อน เดี๋ยวจะไปทำ ไม่รู้ค่ะทุกคน จะอ่านหนังสือต่อค่ะ เดี๋ยวจะเก็บเครื่องของในใจเธอ เดี๋ยวจะไปเก็บเครื่องก่อนนะคะ เดี๋ยวไปเจอตอนที่อ่านหนังสือค่ะ ไปค่ะ แบบรวดเร็ว พลังแห่งเวทมนต์ <laughs> หอบกันมาในห้องเลยค่ะ <laughs> สว่างแล้วค่ะทุกคน เออต้องเก็บหรือเปล่า ข้างหลังนี้ต้องเก็บหรือเปล่า เดี๋ยวไปเก็บ ทุกคนโอเค ทุกคนโอเคปะ มันจะเป็นผ้าเช็ดตัวทุกคน โอเค เดี๋ยวตอนนี้ก็คือเที่ยงแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวจะมากินก่อนนะคะ เมื่อกี้เพิ่งกินข้าวเสร็จค่ะทุกคน ประมาณ 10 โมงเมื่อกี้ค่ะ ตอนนี้ก็คือเที่ยงแล้วก็น่าจะกินพวกแซนด์วิชค่ะทุกคน น่าจะไม่หมดหรอกค่ะ ขอใช้มือซ้ายนะคะทุกคนกิน บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม แล้วก็ไม่รู้ค่ะทุกคน ดูเวลาว่างใช่ปะทุกคน เราวาดรูปทุกคน เดี๋ยวจะเยอะมาก แต่จะให้ทุกคนดูแค่ชิ้นงานแรกที่เราวาดนะคะทุกคน เราอ่านนิยายหมดไปสองเล่ม แล้วก็อีกหนึ่งเล่ม ก็คือนิยายจะมีสามเล่ม แล้วก็เราอ่านแค่สองเล่มเอง แล้วก็ในตัวละครใช่ปะทุกคน มันจะมี พระเอกชื่อว่าฟินใช่ปะ แล้วก็พระเอกคือน่ารักมากทุกคน จะทำให้เราต้องวาดรูปพระเอก <laughs> น่ารักมากทุกคน อันนี้ก็คือของจริง ของจริงอยู่ในตู้ ไม่ต้องเอาแล้วทุกคน เดี๋ยวลบความรกของเรา ดูค่ะทุกคน คือพระเอกน่ารักมาก คือเยอะมากที่เราวาดรูปแต่ไม่ให้ทุกคนดูแล้ว <laughs> เดี๋ยวให้ทุกคนดูใน EP ของเราวาดรูปนะคะทุกคน คือบอกเลยว่าเยอะมากที่เราวาดรูป ดูค่ะ ยังมีอีกค่ะทุกคน อ่ะ พอแล้ว เดี๋ยวจะ ที่เราบอกว่าไฟเมื่อกี้นะคะทุกคน นี่ค่ะ ไฟนี่แหละค่ะทุกคน ถ้ากลางคืนนะคะมันจะสวยอีก เหมือนกับมีแสงไฟนี่ก็คือเราปิดไฟหมดแล้วก็เปิดไฟแค่ไฟนี้ไฟเดียว คือแบบโรแมนติกมากๆค่ะทุกคน ถ้าแบบเรามีห้องมินิมอลจริงๆนะคะทุกคน คือจะฟินมากกว่านี้อีกเนาะ เดี๋ยวน่าจะ ม.6 นะคะ ที่ทุกคนจะได้ดูห้องของเราจริงๆ ถ้าเสร็จนะคะทุกคน ตอนนี้ยังไม่เริ่มอีกค่ะทุกคน บอกเลยค่ะว่าไม่เริ่มอีกค่ะทุกคน ที่จะทำห้องเราจริงๆ ยังไม่เริ่มเลยค่ะทุกคน แล้วก็ทุกคนสงสัยแล้วใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็นกล้อง กล้องที่เราประมูลค่ะ แล้วก็อันนั้นคือจะเป็นกล้องเหมือนกัน ทุกคนตอนนี้คือมืดแล้วนะคะ ฝนกำลังจะตก แล้วก็ตอนนี้ก็จะมาอ่านหนังสือนะคะทุกคน วิชาที่เราชอบจะเป็นวิชาภาษาไทยนะคะ แล้วก็วิชาประวัติศาสตร์ค่ะ แต่พวกเรานะคะ สายวิทย์ก็จะเรียนไม่เรียนวิชาประวัติศาสตร์นะคะ จะเรียนวิชาภูมิศาสตร์ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เราก็เลือกในวันนี้ก็คือจะเป็นวิชาภาษาไทยนะคะ แต่ถ้าเราจะอ่านหนังสือแบบหนังสือที่เราแบบคิดว่ายาก มันก็จะทำให้เรานั้นไม่มีไฟในการอ่านหนังสือ เราคิดว่าเราอ่านหนังสือที่เราชอบก่อนละกันนะคะทุกคน แล้วก็ทุกคนลองจินตนาการนะคะ ฝนตกนะคะ แล้วก็มาอ่านหนังสือคือแบบวิวแบบ โอ๊ย อยากจะได้แบบวิวแบบนี้ทุกวันใช่ป่ะทุกคน โอเค เมื่อกี้คือสว่างมาก แต่ตอนนี้คือแสงหายไปแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวก็จะมาอ่านหนังสือนะคะ ของเทอมหนึ่งก่อนนะคะ ทุกคน ก็จะของที่เราเคยเรียนแล้วนะคะ ทุกคน แล้วก็จะมาสรุปเพื่อที่จะเรียนในเทอมสองนะคะ เพื่อที่จะทำความเข้าใจมากขึ้นประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะมาทำสรุปในสมุดนี้เลยนะคะ
Give it to me like.